Marked a location.
อืม อ่ะ อืมเขามีคนเดียว อยู่โกดัง
Marked a location.
ที่เขาโกดัง นี่ไงโกดัง เมื่อกี้มีสองใช่ไหมวะ เออ
มันน็อกมันน็อก
ถอยไป
ทันไหมทันไหม
ดึงเลย มันดึงเพื่อนเหมือนกัน โอ้ปาระเบิดใส่กล่องนี้
ไม่เห็นสีทอง
เลยอะ
เอ้ามันไม่ช่วยเพื่อนเหรอ ไม่เลย
มีสองตัว
ตัวนึง แต่รู้แค่ว่าเก็บจะหมด อืมโอ้เสร็จแล้ว ไม่ได้ยินเสียงปืนละ
อืมพอละ
เอายา ยาแล้วยาไป
คน
ไม่ได้ หนีมาไหนแชมป์
มันหลุดยืนหลุดอยู่กลางถนนเลย โอ้โหยิงยิงยิงไม่โดน
ไม่เหมือนกัน
นี่ไง ประตูเปิดหมด เจอแล้ว
Watch out!
อ๋อ มันมีใครวะ เพราะเรียกเป็นบอทแน่เลยมันอาจจะเห็นเรามา
เฮ้ยเจอแล้วสองตัว อยู่ชั้นสองสองตัว อู้โดนเฉยนัดเดียว
ระเบิดไป
ยิงไปสี่
บึ้ม
โอ้โห
สโมกเลยเหรอ
ตัว
เอ๊ะยิงรถเลยเหรอ
Marked a location.
ดึง ช้านะมันจะชาร์จเสร็จ เอ้ยกูก็นอนปั๊มยาอยู่ มันมุมก็อยู่ เดินไม่อยู่
โอ้ยเดิน
ありがとう。
เขารู้ตัววะ
ยิงเบอร์สี่ได้สุดเลย
มันไม่ใช่หรอ
Watch out!
เออ อ้าวโล่งเลย หลบหลบให้ได้ก่อน อุ้ยแค่คมคม
มีสโมกเนี่ย มีได้ปีนขึ้นไป
ไม่ต้อง นั่งต่อตูดวิธีชุบ ซ้ายโล่งหลบขวาได้ วิ่งขึ้นไปนะ มันไปขวาแล้วมันไปขวาเรื่อยๆ มันอยู่ใต้เนินด้วย
จะนอนกัน นี่ข้างล่างก็ยังไม่เคลียร์
ตายแล้ว
อ๋อเหรอ หมายถึงข้างล่างตรงที่เรายิงกันนะ
เออตายไปแล้ว สองตัวว่ะ ทิศร้อยเก้าห้าใต้เนิน ตัวหนึ่งคมมีอยู่ตัวหนึ่ง
เออคมชิบหายแฮม ไปไม่เป็นเลยอ่ะ หรือกล้องมันไกลวะ
ไหน น่าจะคูณหก
นานมากยาว หายแล้ว
มันอ้อมซ้ายเข้าสกรูไปตัวหนึ่ง
ไอตัวคมเนี่ยแหละมันอยู่กับเรา ตรงนั้นเขาเห็นอยู่แต่ตอนนี้ไม่เห็น
ขับรถไปรับเพื่อนทางขวา
เราเจอแล้วอะไรแบบ
ขับรถไปรับเพื่อนทางขวา
Watch out!
เพื่อนมันอยู่ตรงนี้ โอ้ ยู เอ็ม พี อย่างงัดเลย
ไม่ต้องหลบแม่งนอน
เห็นแล้ว โอ้หลังไอ้ฮา
โอ้ยหน้าหลังเราเอา
หลังนี้
Watch out!
อ้อมหลังไล่เวจอดอยู่นี่
Watch out!
กูอยากได้ยาว่ะ น้ำตาลทำไม ไปชาร์จหลังก่อน ขึ้นรถ โอ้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  ก็ติ๊กให้มึงก็ยังไปอยู่ในมุมที่เขายิงได้เนาะ
กะจะมาไงยิงแป๊บเดียวไง
โอ้ สโมกอะ
อืม
ไม่ปูไม่ใช่ไม่มีอะ
มัน
ดี พี ด้วย
เพราะอะไรวะ
มาแน่
ไว้ตรงรถนั่นใช่ไหม
ก็ติ๊กให้เมื่อกี้ละ บอกไม่เห็นอีก
ปั๊มยาอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวไป
ขอบคุณมากเพื่อนที่ทำ damage ให้เรา
จะหลบปะเขาก็ไม่ได้
ไอ้เหี้ยนั่นยิงคาโดนพอดีเลย
สะดุ้งเหรอมึงถึงขั้นแบบทางนั้นก็ไม่ได้ต้องมาทางนี้ทางนี้ก็โล่งอีก
อยู่ไหนวะนะ
อยู่ไอ้บ้านสูงๆอีกฝั่งหนึ่งอีกทางหนึ่งรอยเห็นไม่ใช่
ซ้ายขวาละ
ซ้าย
นี่
ไม่ซ้ายข้างบน
นี่
แถวเนี้ยเออไอ้บ้านหลังแดงอะ
นี่
ได้ยินเสียงจากทางนั้น
ไม่ใช่ ถ้าพูดได้ยินเสียงแถวๆนี้ แถวๆบ้านเตี้ยๆ
สิบคิว
ให้กูเห็นตัวเฮ้อเดี๋ยวได้รู้เลย
ว่ามันมีคนเดียวแน่เลยไม่ไม่ไม่
ใช่มีคนเดียว หลายคนชาร์จกูไปแล้ว
อืม
กูว่าทำไมแม่งคมจังเอา ดี พี ยิง
อืม
ดี พี นิ่งจัด
แต่มันดูเกะกะตอนยิงระยะใกล้อะดีพีอะ
อืมอ๋อเจอแล้ว
มึงจะโดนอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยิงลมผมกิ๊บ เอออยากรู้จริงมีตะโขบอะไรวะไปเอาหน่อยดิ น่าจะหกดาวได้เลย ตรงนี้ ตายตรงไหนวะเมื่อกี้
น่าจะมีเออ
โคบสี่เหมือนกันไอ้ห้า
อีกคนนึงบอก
ช่วงนี้เขาเอาดีพียิงกันไหม อยู่เป็นเทนโปรเพลเยอร์ อาร์ ไอ คิว คูณสาม เสียงคูณสามแทนเลยนะแม่งวิ่งยิง ยิงล้อกูไปแล้วด้วย
ตรงนี้น่าจะหลายตัวมั้ง
ไปแล้วว่ะตัวในเมือง ใช่ด้วย
เออเมื่อกี้
<laughs> กูนึกว่าเก้าอี้ ใช่ รถบอกว่านะ สวย โอ้โหรถ
รถไปนู่นแล้ว <laughs> เห็นใช่ไหม
<laughs> เล่นในวงเลยเล่นนอกวงขี้เกียจเหนื่อยเข้าวง เกาะแดงแป๊บ ดี หาย เออ จอดรับหรือว่าอะไร โอ้ที่อย่างนี้วงลุมไม่ตายหรอกโอ้
อ๋อ
ฟังวงต่ำ ใครวะ เอ้ยไม่ใช่อยู่ในนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม ยิ่งเก็บเสียงอีกด้วย ไม่เห็นเหรอ
เดา มีที่เดียวที่กูมองไม่เห็นอะ
ทำงี้ก็ได้มึง
อ้าวจริง pro player เขาก็เล่นกันอย่างเงี้ย เนี่ยอะมองอย่างเงี้ยกระโดดดูก็ดูแล้ว ถ้านอนอยู่จริงๆอะแม่งต้องไม่ไกลกว่าเนินเนี้ยเสียงเมื่อกี้ มีที่เดียวที่มันจะต้องอยู่นั่นแหละ
จริงน่ารักขึ้น
<laughs> สุ่มยิงไง
บ้านมี
โอ้โหอาร์คด้วยเอาเรื่องเด้
โปรแมน
เกี่ยวกันหมดเลย
โอ้โห
รู้ได้ไง โอ้ก็อยู่ในวงนิดเดียวเอง
เหลือสิบห้าตัวมึงดูวงดิ
หืม ไม่น่าเล่นเลยวะ
อืม
ข้างหลังเนี่ยเข้าได้หมดเลย
ได้ ลุมยิงเรียงหน้ากระดานก็จบแล้วมึงอะแชมป์
แต่ถ้ากูอยู่ตรงห้องน้ำแล้วมันมาทางเดียวกันกูชนะ เคลียร์หลังก่อนค่อยไปข้างหน้า
ไอ้บุกเนี่ยสะดุ้ง โอ้แค่สิบห้าแม่งไม่ลดเลยนะเนี่ยแชมป์มันอยู่ตรงไหนกันวะ
ไม่ต้องเดาแม่งสืบ ห้องน้ำอยู่ไม่ได้แล้ว
ห้าลูก
เรือ
ว่ามึงห้าขีดละ
เนี่ยคืนนี้ก็มาจบแล้วกู
เข้าบ้าน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เขาฮิตรถไฟไหม้กันเลย
วิ่งหนีไปไหนวะ
โอ้ถ้ามีสี่คนกูชาร์จบ้านไปแล้ว คือเหลือคนเดียวแล้วที่อย่างนี้ด้วยไง เออ บ้านไปแล้วนั่นไง
อืมกูก็ว่ากูหาไม่เจอรถทำไม
มันไปเก็บ airdrop ซ้ายโล่งแล้ว เหลือกันเป็นสิบคนไปไหนกันหมดนี้
นี่สิบห้าไม่ไม่ลดเลยนะเนี่ย ขาแม่งโผล่อีกแล้ว เต็มเลย มันวิ่งอยู่ข้างนอกแคมป์ เออนั่นแหละตรงที่สโมกอะเห็นป่ะสโมกข้างนอกนู่นก็มี
โน่นนั่นนี่นั่นโน่นโน่น
ข้างบนน่ะ
ไม่ทันละ พอมาแล้ว
เออ
บักกี้ใช่ไหมนะ
เออ
บักกี้ก็ยิ้มเลยกลัวไม่กลัว ชวบโอเคล่างปลอดภัยแล้วกู
อืมต้องไปหา buggy สองตัวมามึง buggy สาม
โอ้โห เห็นกูแสดงว่า นี่ย่าไม่สปอน ไกลเกิน
สามตัว
โอ้โหบ้านเป็นจุดสุดท้าย
เห็นไหมบ้านไหน บ้านข้างล่าง
บ้านเมื่อกี้เออ
ประมาณสองคนนะที่เห็น ถ้ามันทิ้งน่าจะสามคนอะ มันวิ่งออกขวามา เข้าหิน
เห็นแล้วเห็น เนาะ
โอ้
เห็นตัวอื่นปะ มันไม่อยู่หรอ อ๋อ ไม่น็อก
เหมือนไม่โดนเลย
โดนนะไม่ใช่ไม่โดนแต่มันไม่น็อก ไม่โดน <laughs> อันนี้ไม่โดนจริง
กระสุนพอไหมน่ะ
อ๋อเหลือเฟือ กลับมาห้องน้ำห้องเดิม โอ้ยเล่นได้ โห เรา อืม เออ โอ้กว่าจะน็อก
หลอยเขา อุ้ยตัวเดียวตัวนึงตัวเดียว
สองหนึ่ง
มึงไปไอ้นี่มึงอยู่
เออมันชุบอยู่
สรุปพี่มึงแม่งดีสุด